สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีขนมแสนอร่อย ชื่อขนมจ้างด่างจ้ำบ๊ะค่ะ
วันนี้แนะนำขนมจ้างด่างจ้ำบ๊ะ ประโยชน์คือ อิ่ม อร่อย สดชื่น คลายร้อน เพื่อนๆอยากกินไหมครับ อุปกรณ์ของเราคือ หนึ่ง ขนมจ้างด่าง สอง น้ำหวาน สาม นมข้น สี่ ท็อปปิ้งต่างๆ ห้า น้ำแข็งบด เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หนึ่ง ใส่น้ำแข็งบดลงไปในถ้วย สอง ใส่น้ำหวานที่ชื่นชอบ ประมาณความชอบ ถ้าชอบมาก ก็ใส่เยอะๆ สาม ใส่ขนมจ้างด่างและท็อปปิ้งที่ชื่นชอบลงไปและราดนมข้นหวานลงไปตามใจชอบ สี่ เรามาชิมกันเลย พออร่อยไหม
อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ
ครูลุ้นจนเหงื่อแตก
เออ ครู